รัตนะของนรชาติ คนมีเงินมีชื่อเสียงทำอะไรมักมีเสียงดังกว่าชาวบ้านเสมอ การเข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัสของลูกชายเศรษฐีแห่งเมืองพาราณสีครั้งนี้ ข่าวก็แพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็ว และล่วงรู้ไปถึงหูของเพื่อนสนิททั้งสี่คน ที่เคยกินเคยเที่ยวด้วย แน่นอนว่าย่อมต้องรู้สึกแปลกใจเป็นอันมาก ที่อยู่ๆเพื่อนรักก็สละเพศฆราวาสมาถือเพศนักบวช โดยไม่เคยมีวี่แววมาก่อน ยะสะบวชแล้วจริงไหม ถ้าบวชจริงๆแล้วมีอะไรเป็นแรงบันดาลใจในการบวช แล้วคำตอบจะหาได้จากที่ไหน ถ้าไม่ใช่จากพระยะสะ ชั่วเวลาไม่ช้าไม่นาน เพื่อนเก่าทั้งสี่คน คือวิมล สุภาหุ ปุณณชิ และความปติ ก็มาเยี่ยมถึงที่พำนักของท่านพระยะสะ ที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน เพื่อสอบถามข่าวคราวและข้อสงสัยในใจ หลังจากนั้นพระยะสะจึงพาสหายคฤหัสถ์ทั้งสี่เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อนั่งเรียบร้อยแล้ว พระยะสะได้กราบทูลว่า พระพุทธเจ้าข้า สหายคฤหัสถ์ของข้าพระองค์สี่คนนี้ ชื่อวิมล สุภาหุ ปุณณชิ ความปติ เป็นบุตรของสกุลเศรษฐีในนครพาราณสี ขอผู้มีพระภาคโปรดประทานโอวาทสั่งสอนสหายของข้าพระองค์เหล่านี้ เพื่อเขาจักได้พบหนทางอันประเสริฐ เหมือนที่ข้าพระองค์ได้พบแล้วด้วยเถิด ลำดับนั้น พระพุทธเจ้าทรงแสดงอนุปุพพิกถาแก่พวกเขา ทำนองเดียวกันกับที่แสดงแก่พระยสะ ครั้นพระพุทธเจ้าแสดงอริยสัจ คือความจริงอันประเสริฐจบลง ทั้งหมดก็ได้ดวงตาเห็นธรรม เห็นแจ้งในความจริงของขันธ์ห้า และสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาตามปัจจัย สิ่งนั้นย่อมมีความดับไปเป็นธรรมดาเมื่อหมดปัจจัย ชีวิตของผู้เข้าสู่กระแสพระนิพพานแล้ว พระพุทธองค์เปรียบด้วยการเอนของต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้นั้นเอนไปทางทิศใด เมื่อถึงคราล้มก็จะล้มไปทางทิศนั้น จิตของบุคคลผู้เป็นโสดาบันเข้าสู่กระแสพระนิพพานแล้ว ชื่อว่าจิตเอนไปสู่ทิศพระนิพพานแล้ว เมื่อเป็นเช่นนี้ มรรคาของชีวิตต่อจากนี้ จะมีมรรคาใดประเสริฐเท่ามรรคาของสมณะ มีแต่ชีวิตของสมณะเท่านั้นที่เอื้อแก่การดำเนินสู่พระนิพพานมากที่สุด ทั้งหมดจึงทูลขอบรรพชาเพื่ออยู่ในร่มเงาของคำสอนของพระพุทธองค์ตลอดไป พระพุทธเจ้าทรงบวชให้ ด้วยวิธีบวชแบบเอหิภิกขุอุปสัมปทา อย่างที่ทรงประทานแก่พระปัญจวัคคีย์ โดยตรัสว่า พวกเธอจงเป็นภิกษุเถิด ธรรมอันเรากล่าวดีแล้วจงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อกระทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบเถิด หลังจากบวชแล้ว พระพุทธเจ้ายังคงแสดงธรรมโปรดอยู่เนืองๆด้วยปกิณกธรรมต่างๆไม่ช้าพระสาวกทั้งสี่รูปนั้นก็ได้บรรลุอรหัตผล ขณะนี้โลกมีพระอรหันต์ เป็นผู้รัตนะของนรชาติเกิดขึ้นแล้วสิบเอ็ดองค์ ถ้าเปรียบพระพุทธเจ้าเหมือนกระแสลม เปรียบพระยสะเหมือนคลื่นลูกที่หนึ่ง เพื่อนภิกษุทั้งสี่รูปคือพระวิมล พระสุภาหุ พระปุณณชิและพระความปติ ก็เปรียบเหมือนคลื่นลูกที่สอง ข่าวพระยสะออกบวชไม่ทันจางหายข่าวเพื่อนทั้งสี่ของพระยสะออกบวช ก็ลือกระฉ่อนไปทั่วสารทิศทั้งใกล้และไกล สหายคฤหัสถ์ของท่านพระยสะ และของพระอีกสี่รูป ที่อยู่นอกเมืองออกไปจำนวนห้าสิบคน เมื่อได้ทราบข่าวว่ายสะกุลบุตรและผองเพื่อนปลงผมและหนวดนุ่งห่มผ้ากาสายะออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตแล้วจึงได้มีความคิดขึ้นมาว่าการบวชอันเป็นวิถีชีวิตใหม่ ที่พระยสะและผองเพื่อนเลือก ถ้าไม่ดีจริงคนระดับพระยสะจะยอมทิ้งความสุขแบบโลกีที่มีอยู่อย่างพร้อมพรั่งได้หรือ แสดงว่าสิ่งที่พระยสะเลือกต้องดีกว่าสิ่งที่เราเคยเห็นเคยรู้จักเป็นแน่ เมื่อคิดตึกตรองอย่างรอบคอบดีแล้วจึงพากันเข้าไปหาท่านพระยสะที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน หลังจากสนทนาปราศัยพอควรแล้ว ท่านพระยสะ จึงพาสหายคฤหัสถ์จำนวนห้าสิบคนนั้นเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาค ถวายบังคมแล้วนั่งลงณที่อันเหมาะควรแล้ว พระยสะ ก็ได้กราบทูลแนะนำสหายคฤหัสถ์ทั้งห้าสิบคนแก่พระพุทธองค์ และได้กราบทูลพระพุทธองค์ ได้แสดงธรรมโปรดสหายคฤหัสถ์ทั้งห้าสิบคนนั้น หลังพระพุทธเจ้าแสดงอนุปุพพิกถาและอริยสัจจบ พวกเขาก็ได้บรรลุโสดาบันกันหมด จึงพากันขอบรรพชาในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้า ต่อมาพระผู้มีพระภาคทรงประทานโอวาทสั่งสอนภิกษุเหล่านั้นด้วยปกิณกธรรมต่างๆหลายครั้งหลายหน หลายวาระหลายโอกาส เช่นเดียวกับที่แสดงแก่พระวิมล พระสุภาหุ พระปุณณชิ พระความปติ จิตของภิกษุเหล่านั้นพ้นแล้วจากอาสวะทั้งหลายเพราะไม่ถือมั่น สมัยนั้นมีพระอรหันต์เกิดขึ้นในโลกหกสิบเอ็ดองค์ การที่ยสกุลบุตรเข้ามาบวชเป็นภิกษุในพระพุทธศาสนา นับว่าเป็นผลดีกับพระพุทธศาสนาและโลกเป็นอย่างมาก เพราะพระยสะมีเพื่อนฝูงมาก เมื่อท่านเข้ามาบวชแล้ว เพื่อนเหล่านั้นก็ได้พากันออกบวชตามเข้ามาอีกเป็นจำนวนมาก ทำให้มีพระสาวกเพิ่มจำนวนขึ้นอย่างรวดเร็ว ชีวิตทั้งหลายในโลก ไม่ว่าผู้ดีหรือผู้ยากไร้ ล้วนมีเครือข่ายสายสัมพันธ์ที่สลับซับซ้อนทั้งในอดีตและปัจจุบัน เกินตาจะมองเห็น เกินใจจะหยั่งรู้ พระยสะกับสหายที่ออกบวชจนเป็นพระอรหันต์ก็เช่นกัน จะเป็นสหายเฉพาะชาตินี้ก็หามิได้ แม้ในอดีตก็เคยเป็นสหายกันมาแล้ว ในชาติหนึ่ง ท่านและสหายทั้งหมดเป็นอาสาสมัครชาปนกิจศพประจำชุมชน เห็นศพตายไร้ญาติตามที่ต่างๆ ท่านกับสหายจะขวนขวายช่วยกันเผา เพื่อไม่ให้เป็นที่อุจาดตาแก่ผู้พบเห็น ทำอย่างนี้อยู่บ่อยๆ จนได้อสุภสัญญาไปตามๆกัน เพราะเหตุที่เคยเจริญอสุภสัญญามามากแล้วแต่อดีตชาติ จึงไม่ต้องสงสัยเลยว่า เหตุไฉนเมื่อทราบว่าพระยสะบวชจึงอยากออกบวชด้วย จึงไม่ต้องสงสัยเลยว่า เมื่อได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า ทำไมจึงบรรลุโสดาปัตติผลและอรหัตผลง่ายนัก เหตุที่เป็นดังนั้น เพราะว่าเป็นผู้ได้สั่งสมบุญและอบรมอินทรีย์มามากแล้วแต่อดีตชาตินั่นเอง เมื่อมีจำนวนของพระสาวกมากถึงหกสิบรูป ซึ่งมากพอที่จะเป็นกำลังในการเผยแผ่คำสอน เพื่อประโยชน์สุขแก่โลกสรรพสัตว์ทั้งหลายแล้ว พระพุทธองค์จึงเตรียมการจะส่งพระสาวกออกไปประกาศพระศาสนายังที่ต่างๆทั่วแผ่นดิน ซึ่งก่อนที่จะออกไปประกาศพระศาสนา พระพุทธองค์ได้ให้โอวาทแก่พระสาวกเหล่านั้น เพื่อตอกย้ำความสำคัญของภารกิจและหน้าที่ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราพ้นแล้วจากบ่วงทั้งปวง ทั้งที่เป็นของทิพย์ ทั้งที่เป็นมนุษย์ แม้พวกเธอก็พ้นแล้วจากบ่วงทั้งปวง ทั้งที่เป็นของทิพย์ ทั้งที่เป็นของมนุษย์ พวกเธอจงเที่ยวจาริกเพื่อประโยชน์และความสุขแก่มหาชน เพื่ออนุเคราะห์โลก เพื่อประโยชน์เกื้อกูลและความสุขแก่ทวยเทพและมนุษย์ พวกเธออย่าได้ไปทางเดียวกันสองรูป จงไปทางเดียวรูปเดียว จงแสดงธรรมให้งามในเบื้องต้น งามในท่ามกลาง และงามในที่สุด จงประกาศพรหมจรรย์ พร้อมทั้งอรรถะและพยัญชนะครบถ้วนบริสุทธิ์บริบูรณ์ สัตว์ทั้งหลายจำพวกที่มีธุลี คือกิเลสในจักษุน้อยมีอยู่ เพราะไม่ได้ฟังธรรมย่อมเสื่อม ผู้รู้ทั่วถึงธรรม